โคตรมหากาพย์วิบากกรรมของแวนเฮลซิงเดี๋ยวชื่อของม้ามันแปลกๆว่ะ <laughs> มันกลืนได้เชื่อพี่ <laughs> แล้วมึงจะเดินกลับมาทำพระแสงอะไรวะน่ะ
ใครในผม ใครในผมใครในผมใครใน
เฮ้ย
โดแบนเลิกแจกทีนี้
กูต้องเกิดช็อตนี้นะนี่กันโอกริกซีใหญ่
โอ้ยแวนเล่นแบบนี้ <laughs> กระจอกจัดนะ
เออฆ่ากูเลยกูไม่ไหวแล้ว
โอ้ยเขาขอโทษนะเธอพยายามได้ดีแล้วแหละแต่ ไม่พยายามจะดีกว่านี้นะ
ผมไม่สามารถทนไหวอีกต่อไปผมโดนเพื่อนร่วมทีมด่าผมเก็บกดผมแบกรับทุกอย่างไม่ไหวแล้ว เฮ้ยหยานสนใจไปกินลูกปืนห้องพี่เปล่า
โอ้ยยัด
<laughs> มาแล้วเว้ยเขาเรียก comeback is real
ดีจ้ายินดีต้อนรับกลับมานะ ตัวถ่วงของทีมไม่ต้องกลับมาก็ได้เนาะ
เฮ้ยมึงชักจะดูแพงกูมากเกินไปแล้ว
โอ้ย ดูถูก
เฮ้ยลิกเตอร์พุ่มไม้กินคนมันมีอยู่จริงนะพ่อหนุ่มหน้าบนพ่อคนหลายใจนี่ไง
โอ้ยเดี๋ยวโอ้เช็ด อย่านะ
และแล้วการแก้แค้นของแวนยังต้องดำเนินต่อไป
แล้วถ้าต่อมาล่ะ
ก็แปลว่าพึ่งไป
ฮะ
เฮ้ยยานขอฆ่ามึงแทนคลิกซี่แป๊บหนึ่งสินี่ไงเอาไม่ตายนี่ไง
อะไรนะโอ๊ย หลบได้ โอ้โห
ไม่ทราบว่าหน้าผมกับคลิกซี่มันเหมือนกันตรงไหนเนี่ย
ไงลิกเตอร์มึงก็ทำกูไว้เยอะเหมือนกันนะเพื่อนแสกหน้าไปหนึ่งที
ในสนามรบมันไม่มีคำว่าปลาณีหรอกนะแวน
แต่ถ้าปลาเผานี่มีอยู่แถวแถวปากซอยนะกูซื้อกินบ่อย
มุกไม่หา
ขอโทษครับ
และแล้วเวลาที่ผมรอคอยมันก็มาถึงสินะคลิกซี่
ปลิวสวัยโบก
คลิกซี่
อีนังทัวดีนี่ไง
โอ้ โอ้ย แหมแหมแหมฆ่าได้ตัวเดียวทำเป็นมีเสียงโดนหนูฆ่าทั้งเกมเงียบกริบ
โอ้โหปากคอรอร้ายชี้หายเลย
ขอโทษทีนะพ่อหนุ่มน้อยหยานแต่
โอ้ยโอ้ย
แกต้องเป็นที่ระบายอารมณ์ของฉัน
โอ้ย กระทำชำเราเด็กที่มีอายุต่ำกว่า18 ปีมีโทษนะพี่แวน
ฉันไม่สามารถทนกับความรู้สึกนี้ไหวอีกต่อไปคลิก
เจ็บเว้ย
นี่ไงคะนี่ไง
ซี่ คลิก ซี่นี่ไง
โอ้โห
ปลายกระบอกปืน
ขึ้นบ้าน ขึ้นบ้านขึ้นบ้านขึ้นบ้านขึ้น
มีความสุขเหลือเกินนี่ไงการเอาคืนของแหวนเฮลซินเดี๋ยวล่า
บ้าน ยกชิด จ้ว แทงนี่ไงฝันไปเถอะที่จะขึ้นบ้านกูได้นี่
ใครอยู่ในภพใครอยู่ในภพ ใครอยู่ในภพ
แล้วก็ชนะแบบ easy เหมาะสมที่สุดกับการเอาคืนของแวนเฮลซิง
โอ้โหมึงนี่หลายเสียงจริงๆนะแวน
ว้าวว้าวว้าวเก่งมากเลยค่ะ หมายถึงเพื่อนมึงนะแวนตัวอย่างมึงน่ะไม่ต่างจากคลีปตัวหนึ่งหรอกจ้ะ